ไปให้สัมพันธ์กันอ่า มา
อ่ะ
ว่าถึกปากมือใช่ล่ะ
ต่อไป
ซ้ายซ้ายหันขวา
อืม
อ้าวอ้าว
อ้าว
อะไรครับดีครับ
มันท่าง่ายๆอ่ะเนี่ยหนึ่ง
อ้าวโอเคคราวนี้ท่าที่สามนะครับแขนเหยียดยืดขึ้นให้สุด
สอง สาม สี่ หนึ่ง
นะครับลงให้สุดสลับ
สอง
เท้าแยกกว้างนิดนึง
สาม
นะครับหน้ามองตรง
สี่ หนึ่ง
ขึ้น
สอง สาม
ขึ้นสลับ
สี่
นะครับท่านี้ลงพยายามให้ผ่านตัวไปครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งโอ้โหปวด
ไงอันนี้ง่ายไหมหายใจ
ไหล่เท่าเดิม
ตรงที่ตัวไหม
สาม
ได้ค่ะ
สี่
ดีครับหายใจเข้าลึกๆด้วย
หนึ่ง
โอ้ยลืมหายใจ
สอง สามอู้ สี่ หนึ่ง
โอเคท่าสุดท้ายนะครับซ้ายเดิมนะครับแขนสองข้าง
สอง สาม สี่โอ
ลองย่อ้เข่ายืดยืดช้าๆมานิ่งๆลองผม้ด้วย
ย โอ้โอ้โอ้โอ ยปวดล้าเหรอวะ
เวลาย่อนะครับย่อเท่า
อ่า
เฮ็ดค่อยๆอย่าใส่จมคือหลาย
ที่เรา ย่อได้ครับ
อืม
งอเข่าย่อสะโพก
จมก็ยังยังอย่าเฮ็ดคงเฮ็
อืม
ย่อได้ยืดยืดที่สุด
ดคิด
อ่า ต่อไป
ยืด
ท่าสำหรับผู้เฒ่าเออ
ยืด ยืดขึ้นมาหายใจให้ออก
เออ
อ่า
พ่อ
สอง
เจ้าอยาก
เป็นไงบ้างครับ
สาม
เสียงเจ้าไหม
สี่
หนึ่งสองสามธรรมดาเลย
อ่าลอง
หนึ่ง
ลองอีกนิดหน่อย
สอง
หน่อย อะไรขึ้น
สาม
นิดนึง ยืด
สี่
ยืด อ่าขอสองครั้งสุดท้าย
หนึ่ง สอง
ขอครั้งเดียว
สาม
โอเค
สี่ ห้า
เยี่ยมมากครับเอามีเหงื่อด้วยเนี่ย
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด
ผู้สูง
เก้า
คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับในเรื่องการแข่ง
ยี่สิบ
ครับเราก็ให้มีทิศทางที่เพิ่มมากขึ้นเพื่อให้แกนลำตัวต้องทำงานมากขึ้นใช้งานมากขึ้นการใช้พลังงานก็จะเพิ่มเวลาที่เราทำทุกครั้งนะครับเราจะมีความรู้สึกอย่างเราออกแรงดันไปข้างหลังเนี่ยเราจะเหมือน
ระเบิดพุง ท่าเตะท่าเตะต่อไปเป็นท่าเตะฝ่ามือ
หงายท้องแล้วระวัง
กับตัวเราจะขมำไปข้างๆซึ่งจะทำให้แกนลำตัว
หนึ่ง สอง
ระวังหงายท้อง
ขาสะโพกเนี่ยต้องออกแรงมากขึ้นเพื่อที่จะให้ประคองตัวให้อยู่ประกอบกับในเรื่องของทิศทางที่เขาไม่ค่อยคุ้นเคยมี
มันยังบ่ถึงฝ่ามือตัวไหนสาม สี่
แม่
ความซับซ้อนหรือว่าความไม่คุ้นเคยมากขึ้นเขาก็ต้องใช้ในเรื่องของตัวการทำงานร่วมกันของระบบประสาทและกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นข้อควรระวังสำหรับผู้สูงอายุนะครับการเหวี่ยงกระชากต้องพยายามให้เป็นลักษณะการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อกับข้อต่อไม่ใช่เป็นการเหวี่ยงกระชากให้เป็นการอยู่ตลอดเวลา
ห้า หก เจ็ด มีมีมีตีนพูดอะไรมาแปะแปะแปะ เก้า สิบ แล้วตอนนี้ที่มือแรกเลยเตะได้ซ้ำนี่ละเดี๋ยวมือ
นั้นการใช้ออกแรงจากกล้ามเนื้อก็จะเพิ่มขึ้น
วันประสบผลสำเร็จมันจะต้องเตะคนขอดงอนต่อ
สำหรับเรื่องความบ่อยในการทำนะครับอย่างน้อยก็คือทำประมาณสัปดาห์ละ
เออ
สองถึงสาม ครั้งความต่อเนื่องควรต้องอยู่ประมาณ
เออ
สี่ถึงหก
อ่า
สัปดาห์ให้ต่อเนื่องครับ
ต่อมา
ครั้งแรก สองถึงสาม สัปดาห์แรกเนี่ยเราทำเราก็จะมีความรู้สึกว่า
เปลี่ยนขาอุ้ย
ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงแต่พอหลังจากนั้นเราจะรู้เลยว่าร่างกายเรามีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว
มีขาพิสดารมา โดนมือผม
เตะให้ถึงดิ
กล้ามเนื้อ
หนึ่ง
ของกล้ามเนื้อที่มากขึ้นลำตัวที่มากขึ้นหน้าท้องที่มีความรู้สึกว่ามันกระชับมากขึ้น
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
มากกว่านมข้น
แปด
เปอร์เซ็นต์เพราะให้คุณค่าห้าสารอาหารธรรมชาติสูงโฟร์โมสต์สดจริงไม่แต่งเติม
เก้า สิบ เจ็ดทำนี่ละสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
ว่าหงายท้อง
ยี่สิบอ่า
เหยียบอันนี้มันสิหงายท้อง
ได้สองชุดโอเค ปั๊บ ปึ๊บ